สื่อ ก็อยากจะฝากว่าตายเพราะใครเพราะคุณเป็นคนแนะนำให้เขาบุกรุกมาครั้งที่สองใช่ไหมเพราะว่าทนายความคนแรกชุดแรกเนี่ยก็เจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ย นะมันก็จะจบอยู่แล้ว นะ เขาก็ไม่ได้ทนายคนเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ทางผู้บุกรุกเนี่ยหรือผู้ตายที่สู้คดีนะเขาเจรจาไกล่เกลี่ยเจรจาต้องไม่รู้กี่ครั้งถูกไหมสิงหากันยาตุลาเยอะแยะมากมายค่าเสียหายจะจบอยู่แล้ว วันดีคืนดีไปเปลี่ยนทนายความใหม่ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทนายความคนใหม่เป็นคนแนะนำให้เขามาบ้านหลังนี้หรือไม่เพราะผมได้คุยกับสามีผู้ตายก็ทำนองว่าเขาเชื่อทนายความคนใหม่ ผมยังฝากไปถึง ทนายความทุกท่านนะครับว่าการเป็นทนายความเนี่ย ต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณในวิชาชีพต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำอะไรไปเรื่อยเช่น คดีเนี่ยมีการบุกรุกครั้งแรกออกไปเรียบร้อยแล้ว เขายึดบ้านยึดช่องของเขากลับมาแล้ว ไม่ควรไปแนะนำให้เขาบุกรุกเข้ามาเป็นครั้งที่สองมันก็จะเกิดคดีความขึ้นมาและถ้าทำผิดแบบนี้มันก็จะมีการลงโทษสถานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากถึงทนายความนะครับว่าต้องมีคุณธรรมศีลธรรม